ไปหนึ่งสองสาม เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยเราเราตอนนี้เราอยู่ที่
เป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของสวนสยามไง
ไม่ใช่ อ๋อ
เออของสวนสยาม
เอออ๋อเราต้องรอให้เขาพูดให้จบ
หนึ่ง
ใช
ก่อน
ต่อหนึ่ง่นะคะ
เย้หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วสองต่อสองเป็นสี่นะเราอยู่ที่
ความภาพ
สวน สวนสยามทะเลกรุงเทพนะคะ เย
เดี๋ยวไปดู
้
เดี๋ยวแฟนตรงนี้เดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้
กันต่อเลย
ว้าว นี่มันเลิศเกินนะทุกคน ออกจะเลิศเกิน
คนดู อยู่ไทยยังไงให้ดูเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะสวยมาก
จีนไหมมึง
จีนไหม
ขอโทษ
พับเข้า
เซนเซอร์ด้วย
เซนเซอร์
โอเคโอเค
รบรบกวนพี่เซนเซอร์คันหยาบให้ด้วยนะคะขอบคุณ
เป็นยังไงนะคะ Let's go
ไปเลยวู้ ไปเก็บฝุ่นแป๊บเดียวแม่งวิ่งหนีกู อ๋อเจ้าว่า วันนี้ข้าสวยหรือไม่
อย่างไร อย่างไรหรือ
อ๋อเจ้าว่าวันนี้ข้าสวยหรือไม่ แม่นางระรัน ว่าแต่
ทางเข้าอยู่หนใด
อ๋อเจ้าน้ำหวานโอ้โห ทำบรรยากาศมาน่ารักมากเลยทุกคน
เดี๋ยวลงมาอีกทีลงมาอีกที
จุดจำหน่ายตั๋วเดี๋ยวเราจะไป
มึงขึ้นจากตรงนี้อย่าอย่าอย่าเดินบันไดเพื่อนอย่าเดินบันไดอย่าเดินบันไดกลัว
อันนี้คือเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วก็ signature layer custom ของเขายังมีเหมือนเดิมก็คือเป็นโครงกระดูกน้องไดโนเสาร์ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในที่ ตอนนี้เราก็
สยาม Amazing Park
พา ค่ะแล้ววันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราแต่งตัวจัด ไหมไม่จัดนะคะ เพราะวันนี้เรามาในทีมทททจก็คือ
ไม่ได้ นักท่องเที่ยวจีน
โชว์เก่ง
ผมยาว โตเป็ดเจ้าอันเนี้ยไม่ใช่จีนเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ช้างแต่ว่ามันเป็นกางเกงโคราช
แต่ว่ามันมี
เกงแมวโคราช
แต่ว่ามีความเป็นไทยอยู
ก็ได้อยู่โอ
่ โอ้เต้
นี่นะคะเกงช้างค่ะลูกก็เกงช้างเออ
โอเค ช้างไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามาเป็นนักท่องเที่ยวจีนดูสวนสยาม
โอเคปะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า go เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ ไวกี้ กำลังขึ้นแล้วนะคะเบาๆสองรอบ สองรอบพอ ต่อไปเราจะมาขึ้นอันนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่าเสี่ยงบินมาก และตอนนี้เราก็มาถึงเครื่องเล่นกระชากวิญญาณของเรานะคะ Vortex ไปไปทุกคน เมื่อกี้เล่นไปแล้วกี่เครื่องนะสองปะ
สอง
ไอ อันที่มันเป็นแบบจานหมุนๆมันไม่ค่อย
ไวกิ้ง
เออไอจานหมุนมันแอบที่เราเล่นเมื่อกี้มันแอบแบบขึ้นไส้อ่ะ
น้องเน้นหมุนนะน้องไม่มี action อะไรเลยอะ
ใช่ใช่ด้วยความที่ชีหมุนอย่างเดียว ตอนนี้เราเดินไปไง
เราเราไม่ไม่ดูบรรยากาศไหนหรอมีสัตว์ต้อนรับขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรดูเพื่อนก็ได้
เอาอุ้ย
นะคะ เด็กเล็ก อันนี้ยกขึ้นยกลงได้ ผู้กล้าของเรา เราจะออกไปสำรวจอวกาศนะคะ เจออะไรไหมสายสืบรัน เจออะไรไหม <laughs> เล่นเป็นเด็กไปได้ วายวายทำไมฉันไม่ลงอ่ะ อ๋อโอเคโอเค ไปด้วย
ไปมาไป กูมันหัวมันไง
ก็เลยวิหกเหินเวหา ไปรู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าหน่อย
คือเขาบอกว่ามันมีหลาย step ใช่ไหมที่เขาก็ถามว่าเราเอามาเอา content หรือว่ามาปกติแล้วก็บอกว่าเราอะสายเล่นไม่ใช่สาย
อืม
content เท่าไหร่ บอกไปสุดเลยไหมแล้วเราก็จะเหลือ
จะเหลืออะไรล่ะเขาบอก
<laughs> ก็บอกว่าโอเค
เดี๋ยวพี่จัดเต็มให้เลยน้อง
เอาได้ค่ะพี่โอเคเท่านั้นแหละ ปึ้งเจอแรงจีเข้าไปแต่ละคนคือแบบมึนอยู่นะ
หงไทยต้องเข้าแล้วค่ะ
มึนอยู่นะแต่ถามว่าเอาลงไหมไม่ลงเพราะเราจะไปกันต่อ
แต่ว่าพักก่อน
แต่ตอนนี้คือยาดมยาดม
ตอนนี้คือต้องหงไทยต้องเข้าแล้วปะ
ของฉันต้องเข้าก่อนแต่คุณจะ
สุดขนาดนี้
สูตรที่
สูตรที่จมูก เสียพี่ตา
ลง
แสบที่ตา คาถึงปอด นี่เราอยู่บน รถไฟจะไปโคราช
รถไฟ สดดังฟาดถึงบ้านนี่
สวัสดีที
ถึงบางอ้อค่ะ
พาม คือใจใจใจจะเหมาขบวนจริงป่ะ
ตอนนี้เหมาขบวน นี่ก็คือว่าง
ไม่ได้ค่ะ
อื้อหือหน้ามืดมาก
ทำไมเราหน้ามืดอ่ะ
จะเป็นลมเปล่านะมึง
ของไทยปะ
ของไทยต้องเข้า
ไม่ว่าคุณจะ
สปอนเข้าได้นะคะ
อุ้ย ไม่ว่าจะเป็นตรง
ให้มีคนดูก่อน
แรงกว่า ก็คือแม้จะไม่มีอะไร ถ้าเกิดว่าว่างอยากหาอะไรทำก็ดมเล่นได้ค่ะ
ดมเล่นเราจะดมผงไทยเล่นไปทำไม
ไม่มันเป็นแบบว่า ทรงอานุภาพอะต่อให้เราแบบ
สมุนไพรไง
จะเป็นอะไรอะไรยังไงขนาดไหนนะแบบหรือว่าจะเป็นลมหรือแบบจะวูบอะไรเงี้ยพอดมเข้าไปปุ๊บ อ่าถึงปอดสดชื่น
เออ
อย่างนี้เป็นต้น นี่นะคะ หงทองเอ้ยหงไทย
ของเรา
หงไทย
ส่งตื้อแล้วเขามีชิงช้าสวรรค์ด้วยว่ะ ชิงช้าสวรรค์โคตรไวเลย
ชิงช้าสวรรค์ที่แปลว่าไปสวรรค์นะคะ
ไฟสวรรค์ออกตัวแล้วนะคะ รื่นรื่นจุดหมายปลายทางวันนี้เราคืออะไรคะ
วันนี้เราจะมาดูท่องไดโนเสาร์ค่ะ
ได้จะไป
ไม่สลับคำเลยเหรอ บอกว่าท่องดูไดโนเสาร์
ดูท่องไดโนเสาร์ เฮ้ย มีปลาหมึกด้วย
มันเหมือนไทย
อุ้ยน่ารักอ่ะ เอาดีๆมันน่ารักนะ อ้าวอุ้ยทำเสียงสอง ในอูหง
อันนั้นโซน่าโซน่าโซน่าแต่เป็นสีสีชมพู
เฮ้ย แก แมวน้ำยืนได้ คือเพลงเขาจอยมากอะ
แต่ว่าเปิดแค่ตรงนี้ตรงเดียวอ่ะ
ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์แหละ
สังสีน้ำมัน
โอ้ยฟันเหลืองมากแกฟอกฟันหน่อยนะ คือในขบวนมันไม่มีใครนอกจากเราจริงๆเว้ย
ฝืนอ่ะ คือตอนนี้เราฝืนในการ active active เป็นอยู่ อุ้ย
น้อง
น้องน่ารักนี่น่ารักนี่น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ลูกอ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่
เราจะเราจะเข้าถ้ำเสือแล้วนะคะ เฮ้ยดำน่ากลัวอยู่นะ
เฮ้ยในนี้สวยมาก
จริงปะ
ในนี้เป็นเอ่อ
แป๊บแป๊บแป๊บสงสัยตัวสงสัยอย่างนึงอันนี้ตัวอะไร
ปะ
สล็อตไง
อ๋อ
สล็อตเหรอ
ไอ้เนี่ยมันเป็นปาร์ตี้ไดโนเสาร์จะเรียกว่าเข้ามาในผับของไดโนเสาร์
เฮ้ย
อันนี้เป็นความลับของโลกล้านปีที่ว่าผับอะมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าหลักฐานข้างในอะมันจะเป็นยังไงบ้างนู่นนู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่น
อ่า
ผับไดโนเสาร์
เอ้ยเนี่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 ย
อ้าวเป็นไดโนเสาร์เหรอ
เอาเร็ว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 
นี่นะ
อุ้ยมัน
นี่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  นี่นะผับไดโนเสาร์ มันมีแต่โบราณโบราณแล้วผับ
เออสวยสวย ผับมันมีแต่แบบว่า เชีย วู้ ขอกาโวกาโวหน่อยค่ะ
เด้เด้ เมาแล้วเมาแล้วอันนี้เมา ไปแล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
พ่ออาโป เตี๋ย เตี๋ยไม่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
เฮ้ยเตี่ยไม่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
โอ้ยเตี๋ยอันนี้อันนี้อันนี้มีเมียเตี๋ยเหมือนมีขนตา
กูจะบ้า
เมียเตี๋ยเมียเตี๋ยไม่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเมียเตี๋ยขายอะ
ขนมปัง
เป็นโลกแบบหวานๆนะ
อุ้ยมันน่ารักน่ารักจัง
อุ้ยน่ารัก อันนี้
อ้ายอยากเล่นอ่ะ
อ๋อ คือจะขี่น้องเหรอ
อุ้ยนั่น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  น่ารัก
เฮ้ย สนุกจังเลยอ่ะเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
เหงาไหม
สนุกจังเลย
ถือปืนจ่อมาน่ะ แอเรียห้า
อุ้ยคอง
ตัวลิงหลุดเหรอ ลิงหลุดเหรอ เออหลุดหลายตัวเลย
เจี๊ยก
แล้ว
เจี๊ยก
Station next
เอ๊จบทริปแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนใช่
อันนี้ไทแรโนซอรัสหรือว่าซีบะหรือว่า ไอตัวที่ต่อสู้กับอุลตร้าแมน
อันนี้เป็น กูกูคิดไม่ทัน กูเล่นไม่ทันจริงๆมันคือตัวอะไรเนี่ย มันเป็นการผสมผสานระหว่างสปีชีส์ที่ต่างกันถึงพันล้านปีเลยปะ
สาม สามสปีชีส์เลยเหรอ
คือแกก็ advance เกิน เอ๊ถึงจะมาแล้ว ไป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  อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฉิวเฉียด
กระเช้าลอยฟ้าไม่ใช่เขาเรียกอะไร
ใช่ปะ
มันเรียกว่าอะไร ไม่รู้แต่ว่า
เขาอะไรสักอย่างอ่ะ
Tower of God
อ๋อ เอาไว้เอาไว้คัดคัดคัดเอาไว้
ไม่พูดเลย
อ๋อ ตรงนี้เรียกว่าสยามทาวเวอร์นะคะ เอาไว้แบบชมวิวแนะนำว่าตอนเช้า ตอนเที่ยงหรือว่าตอนเย็นคือจะได้แบบบรรยากาศแสงสวยมากแต่เราให้เราแบบเต็มเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวเราให้ดูวิว เห็นไหม เย้ สวยมาก นี่ช่วงเย็น Golden Week พอดีมันแบบแนะนำว่าให้ขึ้นตอนเช้าเที่ยง
เฮ้ย
หรือตอนเย็นตอนเย็นก็สโรแมนติกไปอีกแบบ
สวยอะ ใช่ แต่ว่าเราสวยกว่า นี่เราจะเห็นในนี้ด้วย Vertex
ว้าวว้าว ก็จะเห็นทุกอย่างของสวนสยามเลยไม่ว่าจะเป็นโปรเทคตรงนี้อีก
Vertex
แล้วก็วิวรอบๆเมืองไม่ใช่เมืองรอบๆสวนสนุก
เก๋
ความรู้สึกคืออะไรวะสามสองอีกหนึ่งมาเอามี่มาเฮีย
หมดนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
คือความฝันคืออยากเป็น เจ้าหญิงดิสนีย์เจ้าหญิงบาร์บี้นะเอาอันนี้ได้เป็นแล้ว เจ้าหญิงกำมะลอ และนี่คือองครักษ์ของเรานะคะ ไหนควบมาดิ แกตีมา เฮ้ยโห
เขารวมมิตรระหว่างฝรั่งกับไทยอะเขาด้วยกันอะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นสุดท้ายของเรานะคะ เป็นเครื่องเล่น ที่รู้สึกว่า
ปรับเซียน finally
ปรับเซียนทั้งทที่ไม่ได้เรียนไม่ได้เร็วไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าปรับเซียนนั่นคือน้องปลาวาฬนั่นเอง
ถือว่าเป็น last boss ที่สุดของโซสยามเลย
ถูกใครคิดว่าโอ้โหเสียวแล้ว เจอสิ่งนี้คือ
มาเล่นประวานก่อน
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูอยากกลับบ้าน
มันไม่ได้ไวนะ แต่มันจะค่อยๆไป และไอ้ความค่อยๆไปเนี่ยที่มันทำให้เราแบบอ้าดูเรา
จริง
จะถามว่าเล่นซ้ำไหมซ้ำจ้า ไปค่ะ
ค่ะทุกคนสภาพว้ายน้องหมา อ้าว โอ้ยหัวฟูมากเทคนเล่นไปเยอะมากวันนี้ วอเทคไปกี่รอบนะ วอเทคห้ารอบทาคาด้าห้ารอบประมาณหนึ่งรอบ
ไป
เครื่องบินสองรอบจรวดหนึ่งรอบ อะไรอีกัน กล้องซุงหนึ่งรอบ อืม นกเหินฟ้าหนึ่งรอบ
เอาผม
ม้าหมุนสองรอบแล้วก็ไวกิ้งสามรอบ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้กัน
โอเคบายละทุกคน ไม่รู้คลิปนี้จะคลอดตอนไหนก็รอดูนะคะ บ๊ายบาย